สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series Nine Firearms นะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่เสช่องพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับจะมาเป็น
สวัสดีครับ
วิทยากร
สวัสดีพี่เอกครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เรามีปืนหายากแปลกๆ หลายกระบอกมา แนะนำนะครับ ต้องขอบคุณพี่เสนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เท็ดดี้นะครับ
ครับผม
พี่เท็ดดี้ร้านอะไรนะครับ
อ่าร้านไก่อาร์มครับ
พี่เท็ดดี้ร้านไกอาร์มนะครับก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ปืนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่เส
อ่ามาดูกันนะครับตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเนาะเป็นสมิธหกสองเก้านะครับขนาดจุดสี่สี่ magnum นะครับตัวนี้อ่ะแรงมากนะครับจุดสี่สี่ magnum ลำกล้องหกนิ้วครับประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นโครงเอ็นนะครับอยู่ในจัดในโครงโครงเอ็น
โครงเอ็นครับก็คือเป็นโครงที่ ใหญ่ที่สุดของ Smith and Wesson นะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับครับตัวปืนอีกตัวนี้ก็คือสมิธหกสองเก้าใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เป็นโม่เกลี้ยงนะครับบรรจุหกนัดลำกล้องที่แปดนิ้วครับผม
โหแปดนิ้ว ยาวแล้วก็หลอดเต็มด้วยนะครับ
หลอดเต็มด้วย
ลำกล้องเต็มด้วยนะโอ้โห
ลำกล้องเต็มด้วยครับสวยมากสวยมากครับใช่ครับ
สวยมากเลย เดี๋ยว นิดนึงครับ เดี๋ยวต้องมีคนถาม
ครับผม
พี่ครับ ปืนมันลำกล้องยาวเกินหกนิ้วอะครับพี่มันผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอครับพี่
อืม จริงๆก็มีหลายคนเข้าใจอย่างนั้นนะครับว่ามันผิดกฎหมายซึ่งมันใช้ไม่ได้กับปืนที่บริหารกลไกด้วยมือหรือแมนนวลนั่นเองครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นปืนลูกโม่นะครับ ถือว่าเป็นปืนที่บริหารกลไกด้วยมือนะครับ เพราะฉะนั้น
ใช่ครับใช่
ลำกล้องจึงสามารถยาวเกินหกนิ้วได้นะครับ
ใช่ครับฉะนั้นนายทะเบียนเขาจะบอกว่าหนึ่งเลยต้องบริหารกลไกด้วยมือสองนายทะเบียนออกสามารถออกให้ได้
ครับ
ซึ่งขนาดของเขาไม่ก็ไม่ได้เกินเป็นจุดสี่สี่ magnum แล้วก็ความยาวขนาดนี้ก็บริหารกลไกด้วยมือใช้ได้ครับออกให้ได้ครับผม
ก็เรียกว่า ใหญ่และยาว
ใช่ครับประชาชนทั่วไปนี่สามารถออกให้ได้ครับตัวนี้ครับผมครอบครองได้
ครับโอเค อ่ะ ตัวนี้ก็คือจุดสี่สี่ magnum หกสองเก้าลำกล้องแปดนิ้วนะครับแล้วก็โม่เกลี้ยงด้วยโหยผมชอบตัวนี้สวยมาก
ใช่ครับผม ใช่ครับสวยมากสวยมาก หายากพี่หายากแล้วก็เป็นจุดสี่
อ่าฮะ
magnum ด้วยอานุภาพการทำลายคือแบบสุดนะครับ
ครับ เราเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าฝั่งนี้คืออะไรครับ
ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือโมเดล ยี่สิบเก้า ครับโมเดล ยี่สิบเก้า
อ๋อ
ตัวนี้เนาะเป็นเหล็กลมดำครับผม
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงครับ หกสองเก้า กับโมเดล ยี่สิบเก้า มันมันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันครับเพราะว่าเขาเป็นภาคแยกครับเหมือนว่าเป็นสองเก้านี่เป็นเหล็ก
อ๋อ เป็นเหล็กลมดำ
เป็นเหล็กลมดำแล้วทีเนี้ยหกสองเก้าก็คือเป็นร่างแยกที่เป็นสแตนเลส
ครับ ครับ ก็คือตัวโมเดล
อ่า
ยี่สิบเก้า เนี่ยเกิดขึ้นมาก่อน
ใช่ครับใช่
แล้วก็ทำมาเป็น หกสองเก้า
ถูกต้องครับผม
โดยเปลี่ยนวัสดุเป็นสแตนเลสแล้วก็ใส่เลขหกข้างหน้านะครับ
ใช่ใช่ครับขณะนี้ตัวนี้อยู่ที่น่าจะอยู่ที่โมเดลขีดแปด
ครับอืม
ขีดแปด คือหกสองเก้าเนี่ยโมเดลน่าจะเริ่มที่สามนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้ว ก็ถึงตัวนี้เลยสิบจุดห้านิ้ว
ไล่ไปทีละนิ้วเลย อันนี้คือยาว สิบจุดห้า นิ้ว
สิบจุดห้านิ้วครับ
โอ้ลองหยิบมาโชว์หน่อยนะครับ
อ่าลองดูครับพี่ นะครับ
ก็เรียกว่าเป็นปืนสะสมนะครับ ก็เราเราอาจจะไม่ได้ยิงให้ดูกันนะครับวันนี้
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นปืนที่หายากนะครับ นี่ศูนย์หน้านะครับ สามารถปรับตั้งไว้ได้สี่ระยะนะครับ แล้วก็ปรับระยะต่างๆได้นะครับ โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วก็ สิบจุดห้า นิ้ว ลองคิดดูสิครับ แล้วก็กระสุนขนาดจุดสี่สี่ magnum
อืมวันนี้ยังจินตนาการไม่ออกเลยว่ายิงเขาแล้วจะเป็นยังไงแต่สิบนิ้วยิงไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นปืนสะสมของพี่เขาเนาะก็เกรงใจนะครับ
โอ้โห ผมว่าอือฮึ ครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะยิงอะไรกัน
อ่ะตัวนี้ครับ
เรายิง แปด นิ้วแทนนะครับขออนุญาตยิงแค่แปดนิ้วนะครับ
แปดนิ้วแทนครับผมครับผม
ก็ ถ้ายิงยิงหมีนะครับ ผมว่านัดเดียวก็หมีล้มนะครับ
หมีนะครับ
<laughs> ครับ
หมีน้อยหมีใหญ่ครับ
หมีหมีใหญ่เวลาฝรั่งเขาเข้าป่าเนี่ย
<laughs> เขาหมีใหญ่
เอาจริงๆนะครับ ว่าปืนที่มี
อืม
อานุภาพทำลายล้างสูงเนี่ย ถามว่าเอาไปยิงป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเหรอ ไม่ใช่นะครับ ก็คือตลาดที่ขายดีเนี่ยก็คือเป็นตลาดในกลุ่มล่าสัตว์นะครับเอาไปยิงหมียิงกวางนะครับ
ใช่ใช่ครับ
คือฝรั่งเนี่ยเขามีสามารถ
อืม
ขออนุญาตแล้วก็ล่าสัตว์ได้นะครับเป็นลูกปืน
ใช่อย่างอย่างตอนตอนเริ่มเขาที่จะขอปืนบางคนก็ขอเป็นล่าสัตว์ก่อนเพราะว่าฝั่งนู้นเขามีอนุญาตเป็นล่าสัตว์ได้
ครับ อือฮึ
นะครับประมาณนั้น
แล้วก็ตัวนี้นี่ใช่ไหม Dirty Harry ใช่ไหมครับ ประกอบหนังเรื่องมือปราบปืนโหดนะครับที่พระเอกของเราใช้นะครับ
yes อ่าฮะ
ลำกล้อง หก นิ้ว กระสุนขนาดจุดสี่สี่
ว้าว
magnum
อย่างวันนี้เราก็เป็นพ่อบ้านปืนโหดสิวันนี้
โอ้ใช่แล้ว
อันนี้ก็ซีนายปืนโหดโอ้โห
<laughs> ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองยิงกันครับน่าจะ
ครับผมครับผม
น่าจะถีบแรงระดับหนึ่ง
อืมระดับหนึ่ง
เดี๋ยวลองดูกัน
อ่ะ
ไป เดี๋ยวเราไปลองยิงกัน
ไปดูกันว่าจะมีใครหัวแตกไหมวันนี้
<laughs> ไปครับ
<laughs> โอเคครับไปกันครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิง หกสองเก้า ตัวนี้นะครับ ลำกล้อง หก นิ้วนะครับ ด้วยกระสุน จุดสี่สี่ magnum นะครับ หัว เอ็กซ์ ที พี นะครับ ซึ่งเป็นลูกจริงของผู้ผลิตในประเทศไทยนะครับ ผมเอา สามนัดพอแล้วกัน
เอา เฮ้ย ห้าดิ
กริปไม้ <laughs> กริปไม้นะครับ ไม่มีอะไรช่วยเรา support เลย แรงสะใจมากไปดูเป้ากันครับ
เอากล้องไหนครับ
เป็นเคลียร์นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เออ กลุ่มยังใช้ได้อยู่นะครับสามนัดพอแล้วครับเพราะว่ามันเป็น grip ธรรมดานะครับก็ แรงมาเท่าไหร่ก็เข้ามือเราเต็มๆนะครับ
โอ้ยิงแล้วรู้สึกเลยพี่ผมเจ็บมือเลยสามนัดอ่ะ
แต่ว่าใช่แต่ผมว่าปืน ยิงดีนะครับก็เหมือน Smith and Wesson รุ่นอื่นๆนะครับก็คือการเดินไกลหรืออะไรพวกนี้มันมันดีมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็กระสุนขนาด
อืมครับ
จุดสี่สี่ magnum ก็ให้ความแรงนะครับที่หกนิ้วนะครับจะให้พลังงานประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ฟุตปอนด์เราคิดดูนะครับเก้า มมเนี่ยพลังงานประมาณสามร้อยฟุตปอนด์อันเนี้ย หนึ่งพันสองร้อย ฟุตปอนด์เดี๋ยวเราไปดูลำกล้องแปดนิ้วกันดูนะครับไป โอเคครับต่อไปนะครับเป็นหกสองเก้านะครับลำกล้องแปดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นลำกล้องเต็มนะครับก็หวังว่าจะช่วย ลดแรง recoil นะครับแต่ว่าด้วยลำกล้องที่ยาวแน่นอนพลังงานมากขึ้นเพราะว่าความเร็วกระสุนมากขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองยิงนะครับเหมือนเดิมนะครับใช้กระสุน เอ็กซ์ ที พี นะครับเป็น จุดสี่สี่ magnum นะครับที่ผลิตในประเทศไทยนะครับลูกจริง ก็อันนี้เป็น grip grip โฮกนะครับก็น่าจะช่วยซับแรงนะครับ ไปหานัดกันไปเลย แน่นมาก วู้
เสียงสะท้านมากพี่เอก ดังสุดในสนามมั้งสี่สี่ magnum เนี่ย เยี่ยมครับ
โอ้ เรียบร้อยครับห้านัด
ไปดูเป้ากันครับ
ไปดูเป้ากันครับ
ไปกันครับผม
เย่ เป็นแนวนอน
มีซ้ายขวาหน่อยพี่ยิง
ก็
double ธรรมดาครับ
ใช่ครับก็ปืนปืนหนักครับ <laughs> ก็ยิงให้ดูเป็นแนวครับก็ ปืนอ่ะก็ดีอยู่แล้วครับก็ความยาวลำกล้องยิ่งยาวขึ้นก็ตามหลักก็ยิงง่ายขึ้น แรงปะทะก็ต้องมากขึ้นเพราะว่าความเร็วกระสุนมากขึ้นนะครับก็ เป็นไอเดียครับเพราะว่าเอายังไงก็ผมก็คง ไม่ซื้อมาหรอก
สะสมพี่สะสม
<laughs> แต่ว่ายิงให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าวันหนึ่งนะครับมีซอมบี้มานะครับมีเนมิซิสมาคุณจะได้เลือกหยิบปืนไปยิงมันให้ถูกนะครับ <laughs> ตัวนี้ครับนัดเดียวนะเนมิซิสกระเด็นแน่เลย
มา เอาเรื่องครับสามนัดเพราะว่าด้ามไม้ด้วยรู้สึกเลย นะครับกระแทกข้อง่ามเต็มๆ อือหือ โอ้อีกนัดหนึ่งครับเอาเรื่องเลยเอา ลองดูกัน โอ้โห อ่ะมาดูเป้ากันนะครับไปดูเป้าไปพร้อมกัน จุดสี่ magnum นะครับโอ้โห สถาน ดามไม้ด้วย <laughs> มุมกระสุนนะครับถ้าไม่ติดว่าออกขวาหน่อยเนาะ แล้วสุดท้ายนะครับ ลองดู โอ้โห สมกับเป็น ลำกล้อง แปดนิ้วจริงๆครับ แต่ว่าผมว่ายังยิงเบากว่าลำกล้องหกนิ้วนะตัวนี้นุ่มกว่า ไปดูเป้ากันครับ ห้าสิบเต็มนะครับห้าสิบเต็มก็สมกับลำกล้องแปดนิ้วนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองให้เห็นถึง recoil แล้วผมจะยิงมือเดียวนะครับสามนัด